สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อยนะคะ ชื่อจริงชื่อชุติมนต์ค่ะ ดิฉันเป็นคนขยันค่ะ เราชอบทำมาหากิน ไม่ชอบอยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้นดิฉันเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง ดิฉันก็ทำธุรกิจ แล้วก็มีประสบความสำเร็จด้านธุรกิจระดับหนึ่ง ทำให้เรามีฐานะการเงินในที่ดี เรามีบ้านที่มั่นคง มีทรัพย์สินที่ทุกคนอยากได้ ในขณะที่ดิฉันทำธุรกิจที่กำลังขาขึ้นอยู่นั้น เราก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเขาก็มาเอ่ยปากขอยืมเงินที่บ้าน ส่วนตัวดิฉันเองเนี่ย การเงินเนี่ยเราทำธุรกิจเราก็ต้องหมุนมาหมุนไป ก็เลยบอกเพื่อนว่าเงินสดมีเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งปลูกบ้านแล้วก็ซื้อที่ หลังจากนั้นดิฉันก็เลยให้เพื่อนน่ะ ยืมบ้านกับโฉนดที่ดินไปเข้าธนาคาร เพื่อนก็ เอาเงินตรงนี้ไปเสร็จเราก็บอกเพื่อนว่า ให้ช่วยจัดส่งเงินต่างๆที่ยืมไปให้ด้วยอย่าทำให้มีปัญหาเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้บอกสามีให้ทราบ จากนั้นเพื่อนก็ยืมไปประมาณสัก6 เดือนเราก็ได้รับจดหมายการเตือนจากธนาคาร ว่าไม่มีการส่งชำระเบี้ยเงิน บ้านหลังนี้เลย ก็เลยไปหาเพื่อนเพื่อนก็บ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงไปมาไปมาจนกระทั่งเรื่องราว ธนาคารเนี่ยจะฟ้องศาลแล้วจะยึดบ้านแล้วเราก็เลยร้อนใจเพราะว่าบ้านหลังนี้เราสร้างมาด้วยตัวของเราแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของลูกๆครอบครัว ก็เลยไปหาเพื่อนอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเนี่ยคุณต้องทำนะปัญหานี้คุณต้องแก้ เพื่อนก็เลยตอบมาว่าถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องศาลก็ไปหาหนทางเอาเอง เขาไม่ให้เขาไม่สน เวลานั้นรู้สึกโมโหหน้ามืดมากเลยคิดอะไรไม่ได้ค่ะก็เลยตัดสินใจ ไปซื้ออาวุธ ปืนนะคะตั้งใจว่าจะไปขู่เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมีความกลัวแล้วก็จะได้ชดใช้หนี้สินของเราคืนมา แต่เพื่อนกลับไม่ได้กลัวค่ะ เวลาที่ดิฉันเดินเข้าไปหาเขาดิฉันก็บอกเขาว่าเนี่ยถ้าคุณไม่คืนวันนี้นะฉันจะยิงคุณให้ตายเลย เขาก็บอกยิงสิดิฉันก็ ไม่ทันคิดอะไรในเวลานั้นก็ใช้ปืนยิงออกไปเลย เพื่อนก็เสียชีวิตตรงนั้นและเวลานั้นก็ตกใจแล้วก็มีความกลัวก็รีบกลับบ้าน กลับบ้านเสร็จพอตกตอนเย็นตำรวจก็มาที่บ้านแล้วก็มาจับตัวไป ศาลตัดสิน ให้ประหารชีวิตดิฉันรู้สึกแย่มากในเวลานั้นตอนนั้นก็ถูกพากตัวออกจากบ้านไปอยู่ในเรือนจำดิฉันไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกครั้งนั้นวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่เห็นหน้าลูกธนาคารก็ยึดบ้านของเราไปลูกๆก็ไม่มีบ้านอยู่ สามีก็ต้องพาลูกออกจากบ้าน ไปอยู่ที่บ้านแม่เขา เวลานั้นคิดอย่างเดียว อยากฆ่าตัวตาย อยากตายไม่อยากอยู่ไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น แต่ก็ตายไม่ได้ถูกคุมจากเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเพราะเขากลัวเราจะฆ่าตัวตาย จากนั้น ดิฉันก็ พบว่าตัวเองมีสิ่งผิดปกติคือมีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายอย่างฉับพลันแล้วดิฉันก็ล้มลง ทางเจ้าหน้าที่ก็พาส่งโรงพยาบาลคุณหมอก็ตรวจพบว่าดิฉันเป็นมะเร็ง ก็คือเป็นมะเร็งรังไข่ระยะสุดท้าย ซึ่งคุณหมอบอกว่า ผ่าตัดก็ไม่หายรักษาก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เพราะว่าถ้าคุณจะรักษาคุณก็ตายอยู่ดี คุณก็มีโทษประหารชีวิตยาที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอสำหรับนักโทษผู้ต้องขังทั่วไป คุณก็ไม่ต้องรักษาหรอกยังไงคุณก็ตายแน่นอน ทุกครั้งทุกคืนถึงตอนกลางคืนดิฉันจะมีความเจ็บปวดมากเพราะว่าจะมีอาการปวดท้องไม่ใช่ปวดท้องอย่างเดียวจะปวดที่ขาจะปวดที่สะโพกจะปวดไปทั้งร่างกาย ปวดจนไม่มีคำบรรยายว่าความปวดมันเป็นยังไงตอนนั้นก็อยากมีความรู้สึกอยากจะ ฆ่าตัวตายเป็นรอบที่สองก็มีวันหนึ่งนะคะดิฉันได้ยินเสียงเพลง มีคนร้องเพลงร้องเพลงอะไรดิฉันก็ไม่ทราบแต่รู้ว่าเพลงนั้นเพราะมาก ดิฉันก็เดินหาเสียงเพลงนั้นแล้วคิดในใจว่าอะไรกัน ในที่ที่ไม่มีความสุขอย่างเงี้ยนะ ที่ที่คนทุกข์ทรมานเจ็บป่วยคนกำลังจะตายคนสิ้นหวังคนไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะมีคนร้องเพลงในนี้ด้วยเหรอ ดิฉันคิดในใจแล้วก็เดินเดินหาเสียงเพลงก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังร้องเพลงประมาณ 5-6 คน แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ใช่เป็นผู้ต้องขังแต่เขาเป็นอะไรดิฉันไม่ทราบในตอนนั้นก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยดิฉันก็เดินเข้าไปพอใกล้ๆจะถึง ก็มีผู้หญิงต่างชาติคนหนึ่งเขาบอกว่าพระเจ้ารักคุณ พระเจ้าอยากช่วยคุณพระเจ้าจะรักษาคุณ เพียงคุณเปิดใจรับเชื่อพระเจ้า แค่นี้ ดิฉันบอกแค่นี้เหรอ ดิฉันคิดในใจ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ คนบาปคนชั่วคนไม่ดีอย่างฉันจะมีคนรักจะมีคนรับเป็นลูกดิฉันงงๆกับคำพูดนั้นแต่ดิฉันก็ยินดีต้อนรับพระเจ้าในเวลานั้นหลังจากที่ดิฉันได้ต้อนรับ พระเยซูเป็นพระเจ้าหลังจากคำเชิญชวนของผู้หญิงคนนั้นคืนนั้นดิฉันขึ้นนอนดิฉันครุ่นคิดถึงเรื่องคำพูดของเขา แล้วก็คืนนั้นก็ฝนตกแรงมาก แรงมากๆเท่าที่ดิฉันเคยอยู่ในนั้นมานะคะฝนตกแรงลมพัดแรงแล้วจู่ๆก็มีเสียงฟ้าผ่าลงมาในห้องซึ่งผ่ามาตรงที่ดิฉันนั่งอยู่พอดีดิฉันตกใจแล้วก็กลัวไม่เคยเห็นฟ้าผ่าแบบนี้มาก่อนในชีวิต แป๊บเข้ามาเสียงดังแล้วก็เสียงดังไม่พอขณะที่ดิฉันนั่งอยู่อ่ะดิฉันนั่งพิงเสาอยู่ ฟ้าผ่านั้นน่ะตรงหัวเสาพอดีแล้วก็เศษอิฐที่ตรงหัวเสานั้นก็ตกร่วงลงมาตรงหน้าดิฉันแต่ไม่ได้โดนตัวฉันก็ตกใจมากว่านี่มันคืออะไร หลังจากที่ฉันรู้ตัวเองว่าป่วยดิฉันก็เดินไม่ได้เพราะไม่มีแรงจะเดินเพราะว่าเวลาจะเดินน่ะก็ต้องค่อยๆลุกค่อยๆเดินทุกๆวันที่เขาลงมีผู้ต้องขังที่เปิดขังประตูขังในตอนเช้า 6:30 น.ทุกคนก็จะวิ่งลงจากเรือนนอนลงไปอาบน้ำแต่ดิฉันไม่เคยวิ่งเพราะว่าวิ่งไม่ไหวต้องค่อยๆเกาะราวบันไดลงไปแต่วันนั้นเป็นวันที่พิเศษที่สุดเป็นวันแรกของชีวิตที่ดิฉันได้ลุกขึ้น แล้ววิ่งตามคนอื่นลงไป มันเป็นกำลังที่เรี่ยวแรงที่มาจากไหนดิฉันไม่รู้รู้แต่ว่าดิฉันวิ่งได้เดินได้ ดิฉันก็วิ่งตรงไปหาพี่สาวคนนั้นแล้วบอกว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองดิฉันก็เล่าเรื่องราวให้เขาฟังคุณรู้ไหมคะความเจ็บปวดในค่ำคืนนั้นหลังจากที่ฟ้าผ่าดิฉันหายจากความเจ็บปวด และมีสิ่งต่างๆที่เคยไหลออกมาจากภายในต้องขอโทษนะคะมันก็หยุดไหลออกไป ดิฉันตื่นเต้นดีใจและอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดิฉันก็คิดว่าจะทำยังไงถึงจะเล่าเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ให้คนอื่นเชื่อว่ามีพระเจ้าจริงๆมีพระเจ้าจริงๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของดิฉันดิฉันก็คิดอยู่ตั้งนานสุดท้ายดิฉันก็ตัดสินใจ ดิฉันจะเล่าเรื่องราวชีวิตของดิฉันให้กับทุกคนรู้ ตอนนั้นดิฉันบอกทุกคนว่า ดิฉันเป็นอะไรหลายๆคนก็ไม่เชื่อแต่หลายๆคนก่อนหน้านี้ที่เคยเห็นชีวิตก็เริ่มเชื่อเมื่อดิฉันเล่าให้เขาฟังดิฉันก็ไปเยี่ยมเยียนคนที่เจ็บป่วยด้วยกันดิฉันเล่าเรื่องราวชีวิตที่พระเจ้าทำในชีวิตของฉันเช่นการรักษาดิฉันก็ประกาศกับคนที่เจ็บป่วยคนที่เป็นโรคเหมือนกันหรือว่าโรคเอดส์ หรือว่าโรคที่ทุกคนรังเกียจ ก็มีหลายๆคนที่ได้รับการหนุนใจมีกำลังใจขึ้นจากคนที่กำลังคิดจะฆ่าตัวตายที่ก่อนหน้านี้ดิฉันก็เคยเป็นก็มีอาการที่ดีขึ้นมีกำลังใจหลายๆคนก็ลุกขึ้นยอมทานอาหารแล้วก็เดินได้หลายๆคนก็ลุกจากเตียงนอนมีชีวิตที่ดีขึ้นจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งจาก1คนไปสู่10คนจาก10คนไปสู่20คน จากนั้นคนในเรือนจำที่สิ้นหวังท้อแท้คนที่เจ็บป่วยคนที่กำลังจะฆ่าตัวตายคนที่คิดว่าไม่มีชีวิตคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีค่า กลับเปลี่ยนชีวิต เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองแล้วจู่ๆเมื่อดิฉันได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตพระเจ้าได้นำครอบครัวมาหาดิฉันดิฉันได้พบลูกครั้งแรกใน ระยะเวลา5ปี ลูกโตมาก ดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่เห็นลูกเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เห็นพ่อของลูกๆเป็นครั้งแรก เราได้เยี่ยมญาติใกล้ชิดครั้งแรกเราได้กอดกันกินอาหารด้วยกัน จากนั้นไม่นานสิ่งที่สำคัญที่สุดกว่านั้นดิฉันได้รับอาการอภัยโทษจากโทษประหารชีวิตเหลือ40ปี จากนั้นดิฉันอยู่จองจำอยู่ที่นั่นเป็นเวลาทั้งหมด19ปีดิฉันได้รับการ ลดโทษมาเรื่อยๆแต่ดิฉันก็ไม่ได้หยุดการรับใช้ดิฉันอยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้ดิฉันมีหน้าที่การงานที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองที่สูญสิ้นไปจนหมดไม่เหลืออะไรเลยกลับคืนมาและมีฐานะที่ดีกว่าเดิมในสมัยที่ฉันยังไม่รู้จักพระเจ้า พระเจ้าทรงทำงานผ่านชีวิตดิฉันและดิฉันก็ไม่หยุดที่จะทำงานให้พระเจ้าด้วยทุกๆครั้งที่ดิฉันออกไปในทุกๆเช้าจะมีคำพยานให้กับทุกคนดิฉันเจอใครดิฉันก็บอกเรื่องราวของพระเจ้าและดิฉันไม่อายที่จะบอกทุกคนว่าดิฉันรักพระเจ้าและดิฉันเป็นคริสเตียน นะคะอยากจะบอกพี่น้องอย่างนี้ว่าอย่าอายเลยพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระองค์ทรงเป็นเจ้าของของทุกสิ่งและคุณเป็นลูกของผู้ที่มีเจ้าของของทุกๆสิ่งในโลกนี้